ฉะนั้นขณะฤาษีท่านอยู่ในป่าได้ฌานสมาธิอย่างนั้นยังแจกทาน เราก็ควรให้ทานแบบอย่างของฤาษีด้วยคิดดังนั้นแล้วก็ให้ทาน ผลแห่งการให้ทานนั้นเขาจะได้ไปอุบัติบนสวรรค์ชั้นที่ห้าคือชั้นนิมมานรดี เพราะจิตใจเขาสูงขึ้น เขาจะได้เสวยผลแห่งบุญแห่งกรรมได้ฤทธิ์ได้ยศได้ความเป็นใหญ่บนสวรรค์ชั้นที่ห้าโน้น ครั้นหมดบุญหมดกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศสิ้นความเป็นใหญ่จักต้องเวียนกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้คือมาเป็นอย่างนี้อีก ก็คงก็คงมาสู่โลกนี้นั่นแหละ ระดับที่หกพระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่าดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดไม่ได้ทานเพราะยึดมั่นเพราะหวังผลเพราะการสั่งสม ไม่ได้ทาน เพราะเห็นว่าดีไม่ได้ทานตามแบบประเพณีไม่ได้ทานเพราะ คิดถึงสมณพราหมณ์บรรพชิตไม่ได้ทานเพราะแจกแจงทานตามแบบอย่างของฤาษี แต่ให้ทาน เพราะเห็นว่าเมื่อให้แล้วจิตใจจะได้สบายและมีความสุขดีใจเป็นสุขเพราะได้ให้ทาน เขาคิดอย่างนี้แล้วก็ให้ทานจะให้น้อยก็ดีให้มากก็ดี เขาให้อย่างนี้ จิตของเขาสูงขึ้นไปอีก ฉะนั้นเมื่อ ผลแห่งการให้เกิดขึ้นเขาจะได้ไปอุบัติบนสวรรค์ชั้นที่หกคือชั้นปรนิมิตตวสวัสดี เขาจะได้เสวยผลแห่งบุญแห่งกรรมได้ฤทธิ์ได้ยศได้ความเป็นใหญ่บนสวรรค์ชั้นที่หกโน้น ครั้นหมดบุญหมดกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศสิ้นความเป็นใหญ่ ก็จะเวียนกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้คือมาสู่อย่างนี้อีก ที่ระดับที่หก ทีนี้ระดับสูงสุดระดับสุดท้ายระดับที่เจ็ด พระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่าดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดไม่ได้ทานเพราะยึดมั่นเพราะหวังผลเพราะสั่งสมบุญ ไม่ได้ทานเพราะเห็นว่าเป็นการดี ไม่ได้ทานตามแบบปู่ย่าตายายตามประเพณี ไม่ได้ทานเพราะคิดถึงสมณพราหมณ์บรรพชิตผู้ไม่มีงานทำไม่ได้ทานตามแบบอย่างของพวกฤาษีชีไพรทั้งหลายที่จำแนกแจกทาน ไม่ได้ทานเพราะเห็นว่าเมื่อให้แล้วจักมีความสบายใจหรือมีความ ปลื้มใจดีใจเป็นสุขใจ แต่ให้ทานข้าวก็ดีให้ทานผ้าก็ดีให้ทานน้ำก็ดี ให้ทานยานพาหนะก็ดีให้ทานของหอมเครื่องลูบไล้ก็ดี ให้ทาน เครื่องนุ่งห่มก็ดีให้ทานที่นอนหมอนมุ้งก็ดีให้ทานที่พักพาอาศัย ให้ทานประทีปแสงสว่างแก่สมณพราหมณ์ใด เขาให้เพียงเป็นเครื่องปรุงแต่งใจ เรียกว่าสังขาริกจิต ทรงตรัสว่าเป็นการให้ทานที่ไม่มีจิตปราศจากความกำหนัดในวัตถุทาน มีจิตปราศจากราคะไม่กำหนัดยินดีในวัตถุทานนั้น ผลแห่งการให้ทานที่บุคคลได้ให้แบบนี้ หรือให้อย่างนี้ที่มีจิตใจปราศจากความกำหนัดยินดี ให้ทานเพียงเป็นเครื่องปรุงแต่งใจ หรือประดับใจแค่นั้น ครั้นตายไปสิ้นชีวิตไป เขาจะไปอุบัติ เป็นสหายของพระพรหมบนพรหมโลก เขาจะได้เสวยผลแห่งบุญแห่งกรรมได้ฤทธิ์ได้ยศได้ความเป็นใหญ่บนพรหมโลกโน้น ครั้นหมดบุญหมดกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศสิ้นความเป็นใหญ่แล้วจักไม่ต้องเวียนกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ไม่ได้มาสู่อย่างนี้อีกต่อไป นี่คือผลแห่งการให้ทานที่สูงสุดที่องค์สมเด็จพระพุทธบิดาทรงตรัสไว้ว่าดูก่อนสารีบุตร ทานที่มีผลมากแต่มีอานิสงส์น้อยเป็นอย่างนี้ ทานที่มีผลมากด้วย มีอานิสงส์อานิสงส์มากด้วย เป็นอย่างนี้แล ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรและอุบาสกอุบาสิกาครั้นได้ฟังแล้วก็มีความปลื้มปิติโสมนัส นี่คือผลแห่งการให้ทานที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกว่าได้บุญชั้นที่หนึ่ง ซึ่งประกอบกับบุญชั้นที่สอง และบุญชั้นที่สามด้วย เพราะการให้ทานในเบื้องต้นเป็นบุญที่จะสำเร็จได้เพราะบุคคลนั้นมีศีลนะจิตของเขาจึงผ่องใสจึงไปอุบัติบนสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง และชั้นที่สองก็เหมือนกันเพราะจิตของเขาผ่องใส ประกอบด้วยความเห็นที่ดีขึ้น ก็ไปอุบัติบนสวรรค์ชั้นที่สองเพราะเห็นว่าดีเมื่อเห็นว่าตามประเพณีก็สูงขึ้นไปอีกไปอุบัติบนชั้นที่สาม เป็นความสำเร็จของทานที่บุค